บพี่น้องครับพบกับช่องบาลำเพลิน Official ครับตอนนี้
ข่อยยังย่านกล้อง
มียังเนี่ยโอ้ ยอดสุดยอด
โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้มันมาเซอร์ไพรส์พี่คำมอดครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ
เอา แม่มันลบกล่องมาไว้หรอแม่อะไร
ลบบ่ได้แล้วแม่เอ้ยเฒ่า
ไม่ต้องหลบแล้วค่ะ
กูยานพี่น้องกูพ่อกูได้บาทที่เนี่ย
แล้ว
อ๋อเป็นอย่างดอกครับ
สวัสดีค่ะพี่กำมา
เขามีน้ำใจแม่เขาเป็นคนดีบ่มีอย่างครับ
นี่ที่สิมาโทรหาน่ะ
แมนครับนี่ล่ะ
แม่นค่ะ อ่า ลูกชายเนี่ยเป็นแฟนครับ เสียงอีสานตั้งแต่หัวทอบักแข่งอยู่หม่องใดแม่เหมารถให้ไปเมืองมัด
อ่า
มื้อนี้พามาหาคุณคำมอดเจ้าก็สิเป็นหุ่น
ที่ดี
เพราะว่าเฮาสิ50เจ้าก็50กว่า เพิ่นเป็นนายแบงก์อยู่อเมริกา
โอ้
เออเพิ่นลูกไทยนี่ล่ะเอาไปเลี้ยงอยู่พุ่น
ปาด
จ้าเพิ่นบินมาหาครูมันเพิ่นผู้สาวเพิ่น
โอ้
บัดนี้อยากมาเต้นห้านหมอลำก็เลยว่าเอามามาสนอก
มาม่าก่อนสิพาเต้นออกไปแรงเลยพากินเหล้าขาว
เพิ่นเป็นนายแบงก์อยู่พุ่น
เออ
อันนี้ให้สิให้เพิ่นหน้าห้าน
ครับ
เนาะ
แต่ว่าให้มาเซอร์ไพรส์เป็นก่อนเป็นบ่นี่
ครับ กันอย่างคือเสื้อผ้านั่นล่ะ
เจ้าก็บ่อยาก เพราะว่าเฮ็ดให้อังเปาห่วงหนึงเฮ็ดให้เพิ่นห่วงหนึง
ครับ
บัดนี้นี่ค่ะ อันนี้เห็นคุณแฟนเนี่ย
นี่ แนวที่ว่า อันนี้ยังไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อันนี้คุณแฟนเฮ็ดส่งขายบัดนี้เฮาเบิ่ง
อ๋อส่งขาย
FC เพิ่นว่ากรุณาใส่หมวกด้วยเวลาทำแล้วก็ถุงมือมันจังเป็นแต่กินเนาะเพราะว่าเฮาอยู่เมืองนอกเฮาเปิดขายอาหารด้วยกันนะคะ อันนี้ฝากให้คุณเตย
อันนี้ถุงมือป่ะครับนี่
ค่ะมีถุงมือ
อ๋ออันนี้ถุงมือครับ
อันนี้ที่ว่าให้ไปเอากับมือเพราะว่า
นี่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 อันนี้นะตัวพระเอก
นี
นี่
่
นี่พระเอก
นี่ยังล่ะ
ไอ้
นี่ไงที่ไปเอากับมือ
ปาด
อัน บ่ได้ใส่กล่องเพราะว่า มันเกะกะเวลาเฮาใจอ่อน
นี่แหละที่อยากให้กับมือนี่แหละพระเอกของเรื่องครับ
คอยก็เลยใส่กล่องงามๆให้
แล้วลุ้นน้ำกัน
เออลุ้น
รุ่นหนึ่งนี่เป็นของลูกชายมันฝากให้
ยังไม่มีใครรู้ว่าอะไร
รุ่นหนึ่งเนี่ยเฮาให้เจ้า
อังเปารู้อยู่แต่ว่าอยากให้รู้พร้อมกัน
เปิดเอา
น้ำตาห้ามตกเด้
เปิดเปิดเปิดห้ามร้องไห้เด้อ
FC
เพราะว่าต้องใส่มือแรงใส่มือแรงให้เขาเห็นมากมากทั่วโลกนะ
ห้ามมีน้ำตาเด้สัญญาก่อน
เอาเปิดแล้วไอ้เปิดแล้วไอ้
ปาด
ป้าโอ้ยข่อยดีใจน้ำ
ตื่นเต้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อายข่อยเด้โอ้
แทง
ป้า
โอ้ ปาด
อุ๊ยสวยมาก
บ่เดี๋ยว
ปาด
อันนี้
ได้ลูกซ้ายใส่ไห่เลย
มันบ่
ถุงถุงถุง
ได้ลูกซ้ายใส่ไห่
พี่ทั้งหมดอันนี้ก็ต้องใส่ทานเด้ออันนี้แค่ขยับซื่อๆสั้นไป
เออ ครับ ประเด็นเร็ว
ค่ะ
อุ้ย เพิ่นมีสายเส้นสีสองให้นำ เป็นสแตนเลสกับหนัง
แม่ต้น
อุ้ยมีสเตนเลสด้วยใช่ไหมอันนี้สายหนังเป็นสายสปอร์ตเป็นสายสเตนเลส
ใช่อยาก ก็ได้
ป้าดีใจน้ำอาย
ปาด
พุ่นน่ะลูกไส้ใส่ให้พร้อม
นี่ล่ะ ที่ว่า
เอาได้แบ่งนี่ละจะได้เมิดหนี้เมิดสิน
ครับ
thank you ลูกไส้นะ
ปาดโอ
thank you
้
เอาเปิดอีกเรื่องนึงบาท
เปิดอีกอันหนึง
อุ้ยมีอุ้ยมี
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยของเอื่อย แมน
มีเซอร์ไพรส์อีกเหรอ
เฮ้ย
ถึกใจเลื่อนใดก็ใส่ไป
อ๋อ
ค่ะ
มันมีสองเรือน
อันนี้โฮโดโบค่ะ
โอ้
โอ้ มีสองเรือนเลย พี่น้อง
ปล่อยกันหนึ่งก็ได้สอง
ใช่สวยมาก
มีสายสองสิน
สวย
ใส่เนี่ยเลยพอเขาเลยล่าสีจับตอนนี้ละ
ข้างเลย
อันนี้
ปังมาก
เดี๋ยว
สุดยอดเลย
อันนี้เป็นไอเฮียเด้อทางนี้เด้อ
คนกิ้งลูก เพิ่นนำมาแต่ไสนี่
มิกา
มาที่อเมริกาพี่น้อง
อันนี้เป็นไอเฮีย ทางนี้เป็น
ไกลมาก
เสีย
นี่แหละ
อันนี้เราต้องปรับหัวคนนะโมเจ้าเพราะว่ามันจะคล้ายๆ
สิ่งที่ทุกคนอยากจะรู้ว่า เซอร์ไพรส์อะไรนะครับคือนาฬิกานั่นเอง
ไม่
เซอร์ไพรส์หนักมาก
อันนี้ของโมโน
สุด
แม่โทรมาหาเปาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เปาแต่ว่าเปามาเอาของให้แม่อยู่ร้อยเอ็ดตอนนี้แม่เพิ่งจากลงจากเครื่องไม่จากมาจากอเมริกา
ก็ ไว้ต่อทาง อันฝากกล้องไว้เพราะว่าตะฟ้องเกิดวันอาทิตย์พระสีแดง
เราบ่สามารถพกพัสดุได้เพราะว่าของมันมีค่าอย่างมันหาย
คอยเกิดวันจันทร์เจ้าเกิดวันอาทิตย์เพราะว่าคอยเบิ่งแต่เจ้ามาหาพี่โจเนี่ย
ซึ่งพัสดุบ้านเฮานี่มักหายแม่ รู้เพราะนางติดต่อพี่เปามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเรา
เอา thank you, thank you so much ลูกชายหน่อย
เขาสิเติมน้ำมันให้ข่อยแต่ แรก
thank you so much
ข่อยแล้วว่าข่อยท่านได้นอน เลยให้ไปเอาอยู่
ปานาขอบคุณมากมาก
thank you so much.
Thank you so much
No problem ผมบอกว่าเป็นอย่าง
อันนี้ของพี่เปา
ขอบคุณครับ
อันนี้ของพี่เปาให้พี่เปาคล้องเลยบอกเลยเสเขาคล้องให้มาแรง
อันคล้องไว้ตอนนี้ก็ได้นะครับตอนแรกไปคล้อง
เมื่อแรกก็คลองอีกก็ได้ครับเอาคลองตอนนี้เลยครับ
ครับคล้องนี่พอได้ถ่ายคลิป
ทั้งหมดเลยค่ะ
เก่งเก่ง
Worry, worry เซอร์ไพรส์
นี่ของพี่อังเปา
ขอบคุณครับ
มามามาหันมาพี่แดงหันมาพี่แดง หันมา พี่แดงหันมาพี่แดง
Come on,
เดี๋ยวขอถ่ายภาพสวยๆหน่อยครับ ขอโชว์นาฬิกาน้ำเนี่ยครับ
ๆอันนะครับ
ตอนนี้เราก็
กล้องมานี่ก่อน
แพร่ไปทั่วโลกแล้วครับตอนนี้ คนทั่วโลกเราก็จะได้เห็นนะครับตอนนี้
ปานังมวยเลยวะสุดยอดสุดยอด
มีกำลังใจตัว
เอา
ถือเด็ก
มีกำลังใจครับ พี่เปา
จากเมือง
ดักไว้โอ้
เปาก็ได้ด้วย
ถ่ายคลิปตั้งแต่น้ำมันทำไมจะสี
บ้านอ่ะมาอะไรขึ้นหารักแค่ คือกันเหรอ ผู้สาวคน
สุดยอดเลยนาฬิกาสวย
พยหมอดคือกันกับแฟนเพิ่นเพิ่นว่านี่ไหม
ไอ้มันได้
Happy Father.
Happy for the father. ก็ดีใจ
ใจ
ก็ดูมาตั้งแต่ก็กลับ
แต่มันเป็นเบา
ใช่ก็ดูแล้วก็ดูตั้งแต่เด็กแล้วก็โตไปแล้วก็กลับมาก็ เห็นเขาอยากแบบ
แข็งแรงกับตัว
เห็นอะไรนะเห็น like push it up แบบช่วย
ตอนแรก
ช่วยกัน
เราว่าท่านไหนมา
สร้างความสุข
สร้างความสุข
มา
ขอบคุณคุณแม่จากบอสตันนะครับบอสตันประเทศ USA นะครับอเมริกานะครับผม
แล้วอากาศเป็นยังไงบ้างบ้านเรา
ร้อน
ร้อนเนาะร้อนแล้วที่โน่นเนาะ
เย็นนี้ก็สนุกหน้าเวที
ครับ
Enjoy tonight. Enjoy นะโอเค
เป็นตลกเป็นคืออย่างนี้เด้
สัญญาณก็มีเว้ย
ขอบคุณขอบคุณมากๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้อนรับยังไงมันผมจะ
ไม่เป็นไร
สมเกียรติสมศักดิ์ศรีที่นำ
แค่แบบเป็นหน้ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ทุกคนค่อยๆแก้ไขไป เจอมาอยู่สาว เจ้าหูความลูกไส้ก็มักตั้งแต่เจ้าหนาคือลูกมันพี่ไส้ก็อยู่ระยองเนี่ยเราเสียเองเนี่ยโอ้ย
นี่นะครับเขาเรียกว่า
ไม่ได้เพิ่นสิหาพ่อใหญ่แหลมพ่อใหญ่แหลมหนาคือพ่อใหญ่เราอีกบาทเนี่ย เราอยู่บ่พ่อใหญ่แหลม
อยู่ครับ
เราอยากได้ติด
เฮ้ยสวย
อยากไปหา
เดี๋ยวเรามาทำงาน
อยากให้เพิ่นถ่ายรูป
เป็นนายแบงค์เป็นนายแบงค์อยู่นู่นเลยเนาะ
มันเป็นป้ายสีเสือแต่เจ้าว่าปลูกมันยังเพิ่นเอา ธ.ก.ส.ไปจำหรือเอาใบหน้าไปจำเพิ่นให้เจ้าเพิ่น
เพิ่นเสียอนุมัติเวลาอยู่ต่างประเทศเป็นนะ
แต่ยังไงก็ขอขอบคุณน้องอังเปาเด้อ
ครับยินดีครับดีใจดีใจกับอ้ายครับที่ครับผมครับ ยินดีและดีใจ
ไปด้วยตัวเองวันนี้นะ
ไปกับบอสครับ ครับพี่น้อง
จริงๆแล้วบ่อยพอไปเอาตั้งเมื่อวานแล้วพอกับบ่ว่างเนาะพอจ้าไม่ได้นอนนะ ไป101มันไปกลับกับ100กว่าโลไปพี่น้องที่บ่ว่าอยู่ทางไกลทางไกล
โอ้ขอบคุณแทนหลาย
รับชมครับ ที่เรียกกันว่า
ให้เฮงให้ปังเด้อ
ช่วงตลก
ปรืดโลดเดี๋ยวกลับไปอเมริกา
โอ้อยู่บอสตันเนาะรัฐบอสตัน
บอสตันใน
ฝากไลค์กดแชร์ครับ
ฮาร์วาร์ด
subscribe เนาะ FC จากบอสตัน USA มา เซอร์ไพรส์พ่อคำมอดครับ
เอาเดี๋ยวจังได๋เฮาไปหาปูสาดก็เด้อ
ครับ
ครับพี่น้องครับ
เอามวนๆเด้อมื้อนี้
แต่คอยไปคล้องยังไม่คล้องคล้องช่วงตลกเข้าไปหนารถก่อน
สวัสดีครับพบกันคลิปต่อไปครับ